ถ้าใครสะดวกนะครับก็ รบกวนโอนค่าเสื้อนะครับให้ทางพี่จะได้ไปคุยกับทางร้านต่อได้นะไม่ติดขัดนะครับแล้วก็ส่วนอื่นก็ วันอาทิตย์หน้านี้เราก็จะมีการเลี้ยงเพลกันซึ่งวัน เพลเช้านะครับ วันอาทิตย์หน้าใช่ไหม เป็นเพลเช้าวันอาทิตย์นะครับก็เดี๋ยวขอยังมีเวลาอยู่อย่างที่ผมบอกเดี๋ยวผมจะขอสรุปเรื่อง เมนูอาหารนิดนึงท่านไหนนะครับที่ทำอาหาร มีอาสาหลายท่านแล้วแต่อยากให้มาคุยกันนิดนึงว่า ใครพอจะช่วยทำอาหารได้บ้าง จะได้ไม่เป็นภาระกับ ท่านอื่นนะครับเราก็พยายามช่วยตัวเองเนาะในฐานะที่เราก็เป็น รุ่น 51 ของพวกเรานะครับก็พยายามที่จะดูแลตัวเองนะฮะพี่ๆเขาก็รอเขาก็ดูเราอยู่เนาะเขาก็พร้อมที่จะยื่นมาช่วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องออกแรงเราสุดชีวิตนะฮะ ให้งานนี้ออกมาได้ดีนะครับ มีท่านไหนนะครับที่อาสาทำครัวบ้างครับ ฮะ ทำครัวก็น่าจะเป็นวันตอนเย็นของวันเสาร์ นะครับ เย็นวันเสาร์นะมีท่านหนึ่งมีเอี้ยง สะดวกนะครับมีท่านไหน เดี๋ยวขอสรุปกับทางคนที่มาทำก่อนว่าตกลงเมนูที่เราเลือกไว้เนี่ยโอเคไหมติดขัดอะไรไหมถ้าติดขัดจะได้รีบเปลี่ยน นะไอเรื่องเกี่ยวกับ การทำครัวนี่มีหลายท่านที่อยู่แถวนี้ก็สามารถช่วยเราซื้อวัตถุดิบได้ นะครับ โอเคนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะครับ นะฮะแล้วก็เจอกันวันเสาร์หน้าเนาะ